ในมือยาย
สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 23 มิถุนายนนะครับ 2566 ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอนาคูนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมก็ขี่มาฮอดไฟแดงนะครับ ไฟแดงนี่ถ้าเลี้ยวขวาก็สิไปอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็สิขึ้นอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ หรือไปอำเภอสมเด็จก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้นะครับผมนี่พาพี่น้องตรงไปนะครับ ตรงไปขึ้นไปอำเภอเต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ นี่ตรงไปนะครับก็สิเป็นถนนทางหลวงชนบทครับเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวสิไปไสดีพี่น้องเบิ่งนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในอำเภอนาคูอยู่นะครับเด้อเป็นในตัวอำเภอนาคูอยู่ครับนี่ เดี๋ยวนี้ก็เลิกเรียนพอดีครับ ประมาณจักบ่าย 3:30นะครับ เดี๋ยวจะพี่น้องขึ้นภูขึ้นเขาไปนะครับ เมื่อนี้ไปเบิ้งเห็ดนะครับ เบิ้งเห็ดไปกับยายติ๊กกับหลานนี่แหละครับที่ข้างหลังกำลังกินเข่าอยู่ <laughs> เอายังอยู่ในอำเภอนาคูอยู่ครับเป็นตัวอำเภออยู่ครับนี่เด้อแต่ว่าสิออกไปทาง พุ่นละครับอำเภอเต่างอยนะครับสิออกไปทางบ้านซาดบ้านซาดนาคู เอาใกล้สิวิทย์เขตอำเภอนาคูแล้วครับ เอานี่ขึ้นเขาแล้วครับบัดนี้วิวที่สวยเด้อบัดนี้ เอา ออกไปนี้ก็จะเป็นทางสนามบินนาคูนะครับ ตรงไปเป็นสนามบินเสรีไทยนะครับ สนามบินนาคู โอ้แล้วตรงไปถนนแดงนะครับ แต่ว่าเมื่อนี้สิไปพี่ครับสีเลี้ยวตามลาดยางขึ้นไปทางอำเภอเตางอยนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ตรงไปเป็นสนามบินนะครับ มาเด้อถนนแดงๆนี่ครับสิไปทางพี่ครับนี่ มาทางพี่เห็นอันนี้ได้เป็นโรงพยาบาลอำเภอนาคูนะครับนี่เด้ออยู่ซ้ายมือ โรงพยาบาลอำเภอนาคูนะครับ ประจำอำเภอนาคูนะครับโรงพยาบาลนะครับรถจอดเต็มอยู่ครับนี่ จากโรงพยาบาลก็สิเป็นที่ว่าการนะครับวันนี้ ที่ว่าการอำเภอนาคูนะครับ นี่ครับที่ว่าการนะครับพี่ที่ว่าการ ผมเข้าใจว่าอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลบ่แม่นครับพี่ครับที่ว่าการอำเภอนาคูอยู่พี่ นะครับกับสถานีตำรวจนะครับสถานีตำรวจภูธรอำเภอนาคู นะครับ นี่แหละครับที่ว่าการอำเภอนาคูก็ที่อยู่ติดบ้านซาดนะครับบ้านซาด บ้านซาด อำเภอนาคูนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้ยังวันดำหน้าอยู่นะยายเนาะ แม่นว่ายาย ดำหน้าเราไปดิ
ดำแล้วจ้า มันวาน
วาน
ส่วนมากมันวานเป็นนาหวาน
หน้าวาน
จ้ะ มีหน่อยมันตกกาดำ หน้าดำก็มีเธอเพิ่นแล้ว ดำแล้วเพิ่น
เดือนมิถุนาครับนี่เอาเดือนมิถุนายนมื้อนี้วันที่23มิถุนาแล้วล่ะ
ตกกา
เอามาเบิ่ง สภาพถนน
น้ำไหล
นะครับจากอำเภอนาคูขึ้นไปอำเภอเต่างอยนะครับเพิ่นก็ว่าเป็นทางลัดนะครับทางลัด จากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปเต่างอยนะครับสกลนคร นี่ก็ที่เขาบ้านซาดนะครับบ้านชาติ ดอเด็กนะครับชอช้างสลาดอเด็กบ้านชาติบ้านซาดบ้านชาติ นี่ครับ บ้านซาดนี่เป็นตำบลนาคูเลยเนาะ
ใช่
บ้านซาดนะครับตำบลนาคูนะครับอำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ บ้านชาติ ออกมานี่เป็นโรงเรียนเลยครับอันดับแรกเป็นโรงเรียนนะครับด้วยนี่ โรงเรียนบ้านชาตินะครับเปิดตั้งแต่อนุบาลฮอดม.3 ครับเป็นโรงเรียนขยายโอกาส นี่ครับโรงเรียนบ้านชาติเนี่ยเอาผู้ปกครองกำลังมารับนักเรียน <laughs> นะครับเลิกเรียนพอดีเนี่ยบ้านชาติ โรงเรียนบ้านชาติอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้ปกครองเต็มอยู่ครับ <laughs> มาจอดอยู่หน้าโรงเรียน เอา พ่อแม่ ปู่ย่าตายายมารอรับ บ้านซาดก็จะมีบ้านซาดใต้บ้านซาดเหนือนะครับด้วย นี่ก็จะเป็นบ้านซาด เขามาแรกๆครับนี่ เอา เป็นบ้านที่ใหญ่นะครับเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่หมู่บ้านที่เจริญนะครับของอำเภอนาคูอีกหมู่บ้านหนึ่ง นี่ครับ บ้านเลื่อนก็อยู่ติดถนนนี่แหละครับ อันนี้เป็นทางหลวง ชนบทนะครับหรือเดิมเพิ่นเอิ้นว่าทางหลวงทางรฟชครับสมัยก่อน เดี๋ยวนี้ก็เป็นทางหลวงชนบท ลาดยางหมดแล้วล่ะครับซุมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศนะครับเหลียวเห็นภูเขาสวยงาม บรรยากาศดีครับบ้านแถวนี้อากาศดี มันเป็นก้อนฉี่บ่นี่ แม่นบ่จริงเบิ่ง <laughs> คือกินเหรอ
คิด
นี่ครับนี่ เอาเลี้ยวในระยะบาทนี่เอา
ทางซ้ายบ่อแก้ว
ไปซ้าย
ทางขวาไปโคกกลาง
ไปบ้านบ่อแก้วเอาไป
ทางขวาไปโคกกลาง
เต้าห้อยโคกกลางเต้าห้อยเลี้ยวขวาเลยครับเด้อ
ค่ะตามอง
เอา
ทางซ้ายนี่
ทางหลวงชนบทหมายเลข4001ครับบาทนี้
บ่อแก้ว
อ้าวบาทนี้จะเป็นเขาทางหลวงชนบท4001นะครับเด้อ ทางหลวงชนบทกส4001อันนี้เป็นบ้านซาดเหนือนะครับนี่บ้านซาดเหนือนี่ ทางกำนี่บ้านใหญ่ครับ ตำบลนาคู อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มาหลายเที่ยวอยู่ครับมากับยายติ่งแหละแต่ว่าเมื่อนี้เป็นล่าสุดนะครับเด้อวันที่23มีนา วันที่23มิถุนายนนะครับ2566ครับ ล่าสุดครับล่าสุด เอาพาพี่น้องขึ้นทางลัดไปเตาง่อยครับนี่ ยังเป็นบ้านซาดอยู่นะครับเด้อเป็นบ้านซาดอยู่บ้านซาดเหนือครับ มากับยายติ๊กด้วยครับมื้อนี้นั่งอยู่ข้างหลังนี่แหละมากับหลานกำลังป้อนเข่าหลานครับเดี๋ยวนี้ป้อนลูกชิ้นหลานอยู่ ยายกับหลานครับอยู่ข้างหลัง เอาบัดนี้ออกจากบ้านแล้วบ่ยายบัดนี้ออกจากบ้านซาดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ออกทองวิวงามงามบาด
ออกจากบ้านชาติแล้วก็จะเป็น
วิวสวยมากเลย
วิวสวยนะครับด้วย
เป็นบ้านทงเป็นบ้านหยังคนหลาย เขามาเฮ็ดบ้านอยู่ทงหน้า เป็นบ้านสวนนะจ๊ะ เป็นบ้านไร่บ้านสวน เจริญแล้วเศร้าปลูกป่าแล้ว
บ้านโคกกลางนี่เป็นอำเภอเตางอยเลยครับบ้านโคกกลางตำบลจันเพ็ญอำเภอเตางอย นะครับจังหวัด สกลนครครับ ขึ้นเขาไปนี่นะครับนี่เอาวิวสวยๆนี่แหละ โอ้วิวสวยดีนะครับได้เห็นเทือกเขาภูพานนะครับอยู่ข้างหน้านะ อ้าวถนนทางหลวงชนบท หมายเลข 4001 ครับบานี้สิเป็นช่วงขึ้นเขาด้วยครับบานี้ อ้าวช่วงขึ้นเขา
เขาฟาง
ก็ถือว่าสั้นอยู่เนาะยายเนาะสั้นบ่
ชันนิดๆแต่ชันยาว
สั้นอยู่ได้ครับถือว่าสั้นอยู่ เป็น
ชันยาวไม่ได้ว่าถ้ามองสั้นนี่มองหนึ่งชันอยู่ชันยาวนะมันไม่น่ากลัวหรอก
แต่เดี๋ยวนี้เลาะเขาอยู่ครับเดี๋ยวนี้พ่อได้ขึ้นเขา
เลาะเชิงเขา
เอาบ้านเราเอิ้นเลาะตีนเขาภาษาไทยก็เลาะเชิงเขาไปอยู่ครับเด้อ เมื่อกี้มีรถคันหนึ่งไล่กดมาใหญ่ๆคือบ่เห็นเลย
เขาเลี้ยวเข้าบ้านเลย
โอ้ นี่สวยงามครับ สวยงามสวยงามถนน ทางหลวงชนบทนะครับ เคยมาทีนึงนะครับถนนบริเวณนี่แหละขาดนะครับย่ามนี่แหละ นะครับปีนี้เพิ่นคือเช็ดแล้วแล้วล่ะ เดี๋ยวนะครับเด้อที่ขึ้นเขาแล้วบาดนี่เอา ในช่วงที่ขึ้นเขาแล้วครับบาดนี่ เอาแต่ว่าก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ทางลาดชันซ้ายเกียร์ต่ำนะ
โอ้ใช้เกียร์ต่ำอ้าว
เต่างอย30
ผู้ฝ้าวก็แซงไปแล้วครับเพิ่น นี่คือบริเวณมันขาดนะครับปีกไก่นี่ครับนี่บริเวณนี่แหละครับที่ขาดนี่
เรียบร้อยแล้ว
นี่ครับบริเวณที่รถคันนั้นแล่นดำดำๆนี่ครับนี่มองดำๆนี่
อ๋อช่วงต่อ
ช่วงนี้แหละครับที่ขาดเพราะมาปีนั้นเด้อนี่เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับนี่
ใส่ทอ
เป็นน้ำเซาะขาด นี่ขึ้นเขาด้วยครับเดี๋ยวนี้สั้นเติบเลยครับ สั้นเติบมีมอเตอร์ไซค์อยู่ทั้งหน้าเอา เดี๋ยวผม ก่อน มอเตอร์ไซค์ไปรับลูกจากโรงเรียนบ่นั่น
ไม่อยากแล้ว
นี่ครับขึ้นเขาด้วยครับนี่เอาถือว่าสั้นอยู่ครับเป็นช่วงยาวๆแต่เบิ่งในกล่องมันสิบ่คือสั้นเลยครับ แต่ว่าถ้าเบิ่ง จากสภาพจริงมันสิสั้นครับแต่ว่ากล้องนี่จะขึ้นไปเรื่อยๆนี่ครับขึ้นเขาฟังเสียงรถก็ได้ครับ
ด้านซ้ายระวัง
โอ้โห
พระธุดงค์ทรงกลด
นี่ครับได้เปลี่ยนเกียร์นะครับได้เปลี่ยนเป็นเกียร์2เกียร์1นะครับ ก็ถือว่าสั้นนะครับ อันนี้ขึ้นเรื่อยๆนะครับได้ขึ้นเรื่อยๆ ทางถนนก็จะเป็นร่องน้ำนะครับร่องน้ำเลิกเติบเลยครับเพราะว่าน้ำไหลจากเขานี่ สิไหลแห้งเติบเอาขึ้นมาแล้ว อ้าวมองนี่เป็นหยังนี่ย่ายนี่เป็นหยังนี่น้ำตกผาละแยงโอ้อยู่ซ้ายมือเลยครับ
ผาละแงง น้ำตกผาละแงง
น้ำตกผาละแยงเข้าไปในเติบครับเคยไปแต่นึงไปบ่ฮอดทางยาก
ห้องน้ำจันห้องน้ำจัน
นี่ ขึ้นมาแล้วครับนี่ขึ้นเขามาแล้วล่ะบาดนี้วิทย์แล้ว วิทย์เขาแล้วครับบาดนี้ ก็บ่ไกลครับเส้นนี้เด้อขึ้นเขาสิบ่ไกลสิเป็นช่วงสิบ่ อันตรายครับเพราะว่ามันเป็น เฮ็ดเพิ่นเอาเฮ็ด เขาลงแล้วนะครับลาดยางแล้วก็สิเป็นลาดขึ้นมานะครับก็ถือว่าปลอดภัยเอาพี่น้องที่เที่ยวเด้อครับเด้อ ไปอำเภอเต่างอยนะครับสิมาทางอำเภอนาคูนี่ นะครับเรียกว่าเป็นทางลัดกับใกล้ นะครับเส้นทางก็ที่ บ่ใครมีรถแล่นไว้แล้วครับ น้อยใหญ่เนาะบ่มีรถแล่นมาได้ดอกห่างๆสิมีคันหนึ่งนะครับ นี่
มันปลูกทุเรียนกัน
พี่น้องครับยายติ๊กนะครับมื้อนี้ไปเบิ่งเห็ดนะครับถนนเห็ดถนนเส้นนี้นะครับที่มีชาวบ้านเก็บเห็ดออกมาขาย นำข้างทางนะครับ เอา ก็สิไปเบิ่งนะครับสิมีบ่ครับมื้อนี้ นะครับ โอ้อันตรายนะครับรถจอดลุ่มๆนี่มองบ่เห็นปานใดเด้นี่ แอบบ่ได้ปานใดเด้นี่เนาะ สองข้างทางก็ที่เป็น สวนยางนะครับสวนปาล์มแน่สวน ผลไม้แน่แหละครับเทิงเขา ขึ้นเขามานะครับจากอำเภอนาคูนี่ขึ้นเขามานี่ก็สิเป็นบ้านแรกนะครับ เรียกว่าบ้านโคกกลางนะครับ ตำบลจันเพ็ญนะครับอำเภอเต่างอยจังหวัด สกลนครนะครับ ที่ผมแล่นอยู่นี่เรียกว่าถนนทางหลวงชนบทกสหมายเลข4001นะครับ4001จากอำเภอนาคูนี่นะครับขึ้นเขามานี่แหละ นะครับแล้วก็สิมาเชื่อมกับถนน ทางหลวงแผ่นดินนะครับหมายเลข2330นี่แหละครับ ที่มาจากอำเภอภูพานนะครับ มาอำเภอเตางอยนี่แหละ อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครมาอำเภอเตางอย นะครับ เรียกว่าถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2330นี่แหละครับ ที่จำไม่ผิดดอกนะครับ2330นี่แหละ เดี๋ยวถ้าเบิ่งไปทีนึงนะครับ เอานี่ครับสีมาเชื่อมนะครับเด้อขึ้นมานี่สีเป็นบ้านโคกกลาง นี่ครับถนนสีมาเชื่อมนะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยครับอีกจักหน่อย เดี๋ยวนี้อยู่หลังเขาภูพานนะครับหลังเขาภูพานก็จะมีเทือกเขาน้อยๆนะครับเทือกเขาเล็กอยู่ทั้งหลังเขาอีกเทือกนึง นะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่สูงนะครับเพราะว่าอยู่บนเขานะครับ ขึ้นเขาเรียกว่าเทือกเขาภูพาน หลังเทือกเขาภูพานก็จะเป็นจังซี่แหละครับเป็นที่ราบจังซี่แหละแต่ว่าสิอยู่สูงนะครับ เพราะว่าอยู่บนหลังเขานะครับ แต่มันสิมีช่วงลงเขาอยู่ครับ เอายายตีกำลังป้อนเข่าหลานอยู่ทั้งหลังนี่แหละครับ <laughs> มานำอยู่มื้อนี้38 กิโลนะครับเด้อจากอำเภอนาคูขึ้นมานี่ไปฮอดอำเภอเตางอยนี่38 กิโล ก็แล่นประมาณ30 นาทีนี่แหละครับ เอาเป็นถนนที่อุดมไปด้วยความเขียวชอุ่มยามฝน นะครับ เอาที่เขานี่ครับบ้าน เขาเขตอำเภอเตางอย เป็นบ้านแรกนะครับ บ้านโคกกลางนะครับนี่ป้ายบ้านนะครับนี่ดื้อ นี่ครับบ้าน โคกกลางอำเภอเตางอยครับตรงไป เอาสิมาเจอถนน เอาสิมาจากอำเภอภูพานนะครับเด้อนี่
สามแยก
เป็นสามแยกนะครับนี่ นะแยกไปอำเภอภูพานแยกไปเตางอยนะครับ ถนนที่ผมแลนอยู่นี่คือถนน ทางหลวงชนบท 4001 นะครับบานนี้ก็ที่มาจดกับถนนทางหลวงแผ่นดิน ที่มาจากอำเภอภูพานนะครับบาน ไกลแล้วเดี๋ยวสิบอกพี่น้องเบิ่งนะครับเป็นสามแยก นี่ไฟแมบๆอยู่นี่ครับนี่
อ๋อถ้าไปทางซ้าย
นี่ครับถ้าไปทางซ้ายก็จะเป็นอำเภอภูพานนะครับเด้อ
อ๋อไปสดสังขอน
นี่คือถนน จบถนนทางหลวงชนบท 4001 เมื่อกี้นี่นะครับนี่เป็นถนนอีกเส้นหนึ่ง นะครับที่มาจากอำเภอภูพานนะครับ เป็นถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับหมายเลข2330นี่แหละครับ เอาแต่ผมจำไม่ผิดอันนี้เป็นโรงเรียนบ้านโคกกลางนะครับนี่ โรงเรียนบ้านโคกกลาง เป็นบ้านแรกครับที่ขึ้นเขาแม่นี่ครับของอำเภอเตางอยนะครับ บ้านโคกกลาง ตำบลจันเพ็ญนะครับอำเภอเตางอยจังหวัดสกลนครนะครับ
ถนนดีแท้
ลาดยางดีได้ถนน เดี๋ยวนะครับผมจะเบิ่งป้ายถนนว่าสีแมนว่าผมจำว่ามันถนนหมายเลข2330นี่แหละครับ ที่มาจากอำเภอภูพานนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ ไปอำเภอเตางอย ถนนเส้นนี้สิไปจด อยู่อำเภอเตางอยนะครับไปจดกับถนนหมายเลข2339นะครับ2339ที่พูดล่ะมาแต่อำเภอ ดงหลวงบ่ครับ เดี๋ยวนะครับหาป้ายถนนบ่ได้พ่ออยู่ แต่ว่าบ่ผิดหรอกครับว่ามันจำได้อยู่2330นะครับถนนเส้นนี้ แดดส่องครับแดดส่องว่ามันมาทางนี้สิว่าส่องอยู่ เฮ็ดได้กล้องฮ้อน เอาบรรยากาศดีครับเอาภูเขาสูงๆนี่แหละโจโก้ วัดป่าว่าครับนี่วัดป่าบ้านโคกกลาง ผู้บ่เคยมาสิว่าเปรี้ยวด้วยครับถนนเส้นนี้เด้อบ่มีรถแล่นปานใดเด้นี่ห่างๆสิพ้อรถคันหนึ่งนี่ นะครับยามมื้อแลงแฮ่งบ่มีรถแล่นเลยนะครับเพราะว่าเปรี้ยวอยู่ นะครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับ ปลอดภัยนะครับเพราะว่าสิพ้อบ้านคนอยู่เรื่อยๆอยู่ นะครับเป็นถนนอยู่เทิงเทือกเขาภูพานนะครับ สิเริ่มลงแล้วครับนี่สิเริ่มลงแล้ว นี่ครับเริ่มลงเขาล่ะสิเริ่มลงแล้ว นะครับ สิลงไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆจนพุ่นแล้วครับจนฮอดอำเภอเตางอยพุ่นละ
เก่งขนาด
นี่ครับเป็นป่าได้ครับเด้อเป็นตาย่านอยู่บางคนเนี่ยบ่เคยมาเด้อสิว่าทางเปลี่ยวทางเป็นตาย่านอยู่แต่ว่า
มีคนเที่ยวไปให้ไปสวนอยู่
บ่เป็นหยังครับเพราะว่าจะมีคนเที่ยวไปให้ไปหน้าไปหยังอยู่ แล้วก็สิมีหมู่บ้านห่างจักหน่อยครับช่วงนี้บ่มีหมู่บ้านพูนล่ะสิไป ใกล้ๆสิฮอดเตาอำเภอเต่างอยนะครับจังสิมีหมู่บ้าน นะครับช่วงนี้ก็เป็นป่านะครับเพราะว่าอยู่เทิงเขานะครับ ป่าเห็ดแหละครับแถวนี้ พี่น้องนี่เก็บเห็ดจากป่าแถวนี้แหละครับออกมาขาย แต่ว่าช่วงนี้มันรถบ่แล่นหลายนะครับเพิ่นก็สิบ่มาขายเพิ่นสิไปขายอยู่พูนครับ อยู่หม่องสามแยก ใกล้ๆสิไปอำเภอเต่างอยนะครับเพราะว่ารถหลายอยู่พุ่น นี่ครับต้นไม้หลายๆเป็นทาง เป็นหูสวอไปอย่างนี้ล่ะนี่ <laughs> ถามว่าเปรี้ยวว่ากับเปรี้ยวอยู่นะครับเด้อบ่ใครมีรถปานใดดอก
อย่ารอ
เป็นทางลัด สิเป็นจังซี่แหละครับทางลัด กับบ่แม่นเชิงทางลัดหรอกครับเพราะว่าเป็น หมู่บ้านแถวนี้เพิ่นก็เที่ยวเส้นนี่แหละนะครับเพิ่นอาศัยอยู่แถวนี้ นะครับไทเฮาสิมาแต่ไกลขึ้นมาแล้วก็ลัดไปอำเภอนั้นอำเภอนี้นะครับก็เลยเอิ้นว่าทางลัด นี่ครับร่มรื่นดีนะครับเด้อ นี่ป่าเห็ดทั้งหมดแหละครับอยู่นี่ เริ่มลงเขาแล้วครับเนี่ยเริ่มเป็นลาดๆลงไปเรื่อยๆนะครับเริ่มลงเขาที่ลงไปทางอำเภอเต่างอยนะครับ เอาพี่น้องที่เห็นเป็นลาดลาดลาดชันๆนี่คือลงเขาครับ แถวบ้านโคกกลางแถวนั้นคืออยู่หลังเขา หลังเทือกเขาภูพานนะครับ นี่ครับเริ่มลงไปเรื่อยๆแล้วครับเนี่ยเอาจักหน่อยก็สิเป็นพื้นราบละ
ชอบ ชอบวิวเหรอ
นี่นะครับ
น้องชอบวิว
โอ้เป็นโฮมดีเว้ย <laughs> เป็นร่มดีนะครับตอนกลางคืนนี่มันจะมืดอยู่ดอกนี่
แดดร่มลมตก
เอาประมาณจะ บ่าย 3กว่าสิ 4 โมงแล้วครับเดี๋ยวนี้
รถก็เที่ยวหลายได้จาก เส้นลัดไป แต่ว่าหัน3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็บ่จะเที่ยวดอก เงียบเงียบจักหน่อย
เป็นตาย้านอยู่บ่ยาย
จ้า นี่บ่เป็นหยัง เที่ยวรถพ่อค้ารถหยังเพิ่นมาให้มาสวนแล้วส่วนมากเพิ่นก็เที่ยวเส้นนี้
แต่ว่าก็แล่นดีเลยครับเพราะว่าบ่มีรถ <laughs> แล่นโค้งๆลงเขานี่แหละครับนี่ครับ นี่ครับเริ่มลงไปเรื่อยนะครับนี่เด้อเริ่มลงเขาลาดๆลงไปเรื่อยๆนี่ครับเป็นลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับไปเข้าเขตอำเภอเต่างอยก็จะเป็นพื้นราบแล้วครับบาดนี้ นี่เริ่มลงได้ลงเขาเลยครับนี่ ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับ
เงืดผู้สร้างถนนเนาะมันเฮ็ดได้
บรรยากาศดีบรรยากาศดีพาเบิ่งธรรมชาตินะครับเด้อมื้อนี้เด้อเอามื้อนี้วันที่23มิถุนายนนะครับ2566นะครับเอาล่าสุด เคยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งหลายเทื่อดอกถนนเส้นนี้ก็ได้แต่ว่ามื้อนี้ล่าสุดนะครับเด้อ เอา เทื่อล่าสุดครับ23มิถุนายน2566ครับ โอ้แล่นดีเลยล่ะโค้งดี ขึ้นลงๆอยู่ครับเนี่ยเอาที่ขึ้นเขารถอื่นๆขึ้นเขานะครับขึ้นเขา ต้องเปลี่ยนเกียร์ครับบ่ได้ <laughs> มีขึ้นลงๆอยู่ เอาขึ้นเขานะครับรถที่อืดจังหน่อย เอาสูงมาตัวสันเนาะ โอ้สูงอยู่รถอืดอยู่เบื้องเขา อ๋อต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับ <laughs> อืดอยู่เมื่อกี้นี่ผมโง่เปลี่ยนเกียร์ อันนี้ก็จะเริ่มลงเลยครับบาดนี้ลง
ลงเขาติ
ขึ้นลงไปสิแหละครับจนฮอดอำเภอเต่างอยหมดละ นี่ก็ลงเขาลาดไปเรื่อยครับลงแบบ ต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับลาดลงไปเรื่อยๆลาดลงไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับร่มรื่นดี <laughs> ธรรมชาติ